สาม สอง หนึ่ง หัวข้อ ห้าจุดสอง นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันว่าอะไรนะ ที่เป็นสาเหตุให้เด็กเล็กนั้น เรียนรู้และจดจำการกระทำของผู้ใหญ่มากกว่าคำสอน เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพด้านซ้ายมือกันสักหน่อยนะคะ รูปแรกเป็นพัดลม แล้วก็มีเท้าเหยียบอยู่ ใช่ไหมคะ ท่านเคยเห็นไหมคะ เด็กเล็กๆ เราพยายามสอนให้เขาปิดพัดลม ใช่ไหมคะ สอนด้วยวิธีอะไรคะ ใช้มือปิด แต่ทำไม เด็กๆของเราเวลาปิดพัดลม ถึงใช้เท้าปิด เคยเห็นไหมคะ ท่านลองสังเกตตัวเองไหมคะ ว่าเวลาที่ท่านปิดพัดลมนั้น โดยปกตินิสัย โดยความคุ้นเคยคุ้นชินของตัวเองแล้วนั้น ปิดพัดลมด้วยวิธีใด ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพคุณผู้ชายกำลังเอามือป้องปากตะโกนอยู่ ภาพนี้จะเอามาคุยกับท่านว่า เอ่อ เวลา เวลาที่เราสอนให้เด็กๆพูดคุยกันเนี่ยนะคะ เราจะบอกว่าให้เขาคุยกันเบาๆ ไม่ต้องตะโกน อยู่ใกล้ๆกันแค่นี้เอง คุยกันเบาๆ ลูกไม่ต้องตะโกน ตะโกนเสียงดังหนวกหู คุยกันเบาๆก็พอ เราพยายามจะสอนใช่ไหมคะ แต่ทำไมเด็กๆของเราก็ยังตะโกน อยู่ใกล้ๆกันก็ยังตะโกนเรียกหากัน ท่านอาจจะลอง ท่านอาจจะต้องมาสังเกตตัวเองดูนะคะว่า เอ๊ะ เวลาที่เราอยู่ใกล้ๆกัน หรือเวลาที่เราอยู่ด้วยกันในห้อง กับคุณครูท่านอื่น กับผู้ดูแลท่านอื่นที่อยู่ในครอบครัว เราตะโกนเรียกกัน หรือเราตะโกนคุยกันหรือเปล่า นะคะ อีกภาพหนึ่ง มีผู้ชายแบ่งขนมให้ผู้หญิง แต่ว่ามีกากบาทอยู่ที่ขนม อันนี้กำลังจะสื่อสารกับท่านว่า เราพยายามสอนให้เด็กๆแบ่งปันใช่ไหมคะ แบ่งขนมกันมีน้ำใจต่อเพื่อนแบบนั้นใช่ไหมคะ เราก็คงต้องมาดูว่าเด็กเล็กเคยมีประสบการณ์ของการแบ่งปันหรือเปล่า ทั้งการได้เห็นผู้อื่นแบ่งกัน การที่ได้เป็นผู้ที่แบ่งให้ นอกจากนี้ การที่ได้เป็นผู้ที่รับของที่ผู้อื่นแบ่งให้ก็สำคัญด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นธรรมชาติของเด็กที่ทำให้การแบ่งปันนั้น ยังต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ก็คือเด็กเล็กยังมีความเป็น egocentric ก็คือตัวเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางนะคะ เพื่อที่จะเรียนรู้ว่าตัวเองคือใครนะคะ การที่เด็กมีตัวเองเป็นศูนย์กลางนั้น จะทำให้เด็กได้มีความคิดถึงผู้อื่นหรือพิจารณาถึงผู้อื่นนั้นมีน้อยนะคะ ดังนั้นการที่เราจะให้เด็กแบ่งปันนั้น หรือคาดหวังให้เด็กรู้จักแบ่งปันในช่วงอายุนี้ ก็ยังยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราก็จะพยายามต่อโดยการเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็ก เรื่องการแบ่งและการรับนะคะ อีกภาพหนึ่งเป็นภาพที่คุณผู้หญิงกำลังเดินอยู่แล้วก็เอามือไขว้หลังนะคะ หากเราจะสอนให้เด็กนั้นยืนหรือเดินอย่างสง่างาม เราก็คงต้องเป็นตัวอย่างในการยืนหรือการเดินที่สง่างามให้กับเด็กนะคะ ความหมายของความสง่างามก็คงต้องขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมและชุมชนที่เด็กอาศัยอยู่นะคะ ต่อไปเราจะมาดูกันนะคะว่าเหตุใดเด็กๆจึงเรียนรู้และจดจำพฤติกรรมหรือการกระทำของผู้ใหญ่ได้ดี เพราะประสาทรับรู้ของเด็กๆทำงานได้ดีมากแล้วนะคะ พวกเขาสามารถมองเห็น ได้ยิน และสัมผัสได้เป็นอย่างดี ข้อมูลต่างๆที่อยู่รอบตัว ไม่ว่าจะผ่านการมองเห็น ผ่านการได้ยินหรือสัมผัส ก็จะถูกส่งไปยังสมอง นอกจากนี้นะคะ สิ่งที่ทำให้คำสอนของผู้ใหญ่ไม่สามารถเข้าใจได้สำหรับเด็กนะคะ เพราะว่า สมองของเด็กนั่นเองค่ะ ท่านเคยสังเกตไหมคะ เวลาที่ท่านสอนเด็กนั้น เราพูดเยอะๆ หรือเราพูดน้อยๆ ท่านเคยนับจำนวนคำพูดเวลาที่ท่านสอนเด็กไหมคะ คำพูดเหล่านั้นเด็กได้ยินนะคะ แต่สมองของเขาไม่สามารถประมวลผลให้เกิดเป็นความเข้าใจได้ เพราะว่าหน้าที่ของการประมวลผลนั้นเป็นหน้าที่ของสมองส่วนหน้า ซึ่งยังพัฒนาไม่ได้มากนักในเด็กเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นคำพูดที่เราพูดไป เด็กจะได้ยิน แต่ไม่ได้รับการประมวลผลโดยสมองของพวกเขา พวกเขาก็เลยไม่เข้าใจคำสอนของเรา สิ่งที่พวกเขาเข้าใจและมองเห็นอย่างชัดเจนคือการกระทำของพวกเรานะคะ นอกจากนี้แล้วเด็กยังมีจิตซึมซับ ซึ่งมีพลังอย่างมากนะคะ จิตซึมซับนี้บางท่านก็บอกว่าทำหน้าที่คล้ายๆฟองน้ำที่ซับน้ำที่อยู่รอบตัวไว้หมดเลย ไม่ว่าน้ำนั้นจะเป็นน้ำดีหรือน้ำเสีย ก็ซึมซับมาไว้ได้หมดนะคะ บางท่านก็บอกว่าจิตซึมซับนั้นทำงานเหมือนกล้องถ่ายรูปที่เก็บเอาทุกรายละเอียดของภาพที่อยู่ในเฟรมของสิ่งของที่อยู่ในเฟรมนั้นเข้ามาเป็นภาพถ่าย ประสาทรับรู้และสมองของเด็กสามารถเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่พวกเขามีประสบการณ์นะคะ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมหรือการกระทำของผู้ใหญ่ จึงถูกเก็บไว้ในสมองของเด็กๆได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะค่อยๆแสดงออกมาทางพฤติกรรมของตัวเอง